สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้หม่อมก็จะมาโชว์โต๊ะทำงานของหม่อมค่ะ หม่อมมีคลิปวิดีโอเมื่อหลายปีก่อนได้แชร์วิธีการในการติดตั้งแป้นพิมพ์ภาษาไทยสำหรับเพื่อนๆที่มาอาศัยอยู่ในประเทศอังกฤษ แล้วก็อยากจะซื้อ Notebook ทีนี้ก็ไม่แน่ใจว่าจะซื้อจากเมืองไทยหรือว่าซื้อจากประเทศอังกฤษดี คราวก่อนหม่อมก็ได้แชร์ไปแล้วนะคะว่าหม่อมได้ซื้อ Notebook จากประเทศอังกฤษ โดยแป้นพิมพ์หม่อมสามารถที่จะซื้อสติกเกอร์มาติดแป้นพิมพ์ให้เป็นแป้นพิมพ์ภาษาไทยได้ เดี๋ยวยังไงวันนี้หม่อมจะมาพูดซ้ำอีกครั้งหนึ่งค่ะ แล้วก็จะมาโชว์โต๊ะทำงานของหม่อมให้เพื่อนๆได้ชมกันด้วยนะคะ ตอนนี้ย้ายบ้านใหม่หม่อมก็มีโต๊ะทำงาน <laughs> มีมุมเล็กๆเป็นโต๊ะทำงานส่วนตัวนะคะ บางทีก็มานั่งดูหนังเกาหลีมุมนี้ค่ะ เดี๋ยวหม่อมจะกลับกล้องนะคะ นี่ก็เป็นโต๊ะทำงานของหม่อม <laughs> พยายามจัดให้เป็นระเบียบเรียบร้อย นี่ก็เป็นมุมเล็กๆ เป็นโต๊ะทำงาน อันนี้ไปซื้อมาจากบ้านถวาย เพื่อนๆอาจจะสงสัยว่าซื้อมาแล้วขนมายังไง ไปเมืองไทยเมื่อสองปีก่อน คือสามีเอาเลื่อยตัด แล้วทีนี้ก็เอามาประกอบที่นี่ เป็นงานไม้ เอาล่ะ วันนี้ก็จะมาพูดถึงเรื่องของแป้นพิมพ์นะคะ นี่คือโน้ตบุ๊กที่หม่อมซื้อเมื่อสามปีก่อน เห็นไหมคะ ก็จะมีสติกเกอร์ภาษาไทยติดอยู่ แต่ว่าหม่อมซื้อมาผิด แทนที่จะซื้อสีดำหม่อมซื้อสีขาว อันนี้เป็นของ Apple แต่ก็ดูเข้ากันดีนะคะ ผ่านมาสามปีมันก็ยังติดทนทานไม่หลุดไม่ลอก แต่ทีนี้ที่หม่อมจะพูดนะคะ วันนี้ก็คือว่าแป้นพิมพ์เนี้ยมันใช้มาสามปีใช่ไหมคะ ไอตัวสติกเกอร์เนี่ยไม่มีปัญหาอะไรหรอกนะ พอใช้งานมาพอสมควรใช่ไหมคะ แป้นพิมพ์บางตัวมันกดไม่ลงอ่ะทุกคน หม่อมก็เลยไปซื้อเป็นแป้นพิมพ์แบบนี้มา จาก Amazon ทีนี้หม่อมก็ซื้อสติกเกอร์ที่เป็นสีดำนะคะ คราวนี้ หม่อมก็เอามาเทียบกับแป้นพิมพ์อันเก่า นี่ก็เป็นช่องของหม่อม ตอนนี้มีผู้ติดตาม หนึ่งพัน คนแล้วดีใจมากๆเลย ขอบคุณมากๆเลยนะคะสำหรับการติดตาม อันนี้ก็เป็น Facebook ของหม่อมนะคะ เป็นแฟนเพจ เพื่อนๆก็สามารถที่จะเข้ามาติดตามได้ที่นี่ด้วยค่ะ เรื่องของเรื่องคือไอเนี้ยมันเสีย จำไม่ได้แล้วตัวไหนพิมพ์ไม่ได้ แต่มันกดไม่ลงนะคะ ก็เลยซื้อนี่ไหมคะ สาย ยู เอส บี ก็ต่อ ย้อนหลังกลับมาดูสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่มาอยู่ประเทศอังกฤษแล้วตัดสินใจว่าจะซื้อ Notebook ก็มาตรงภาษา เสร็จแล้วก็ไปตรง More Keyboard Setting เสร็จแล้วเพื่อนๆก็สามารถที่จะเลือกภาษาที่เพื่อนๆต้องการได้เลย ของหม่อมก็มีภาษาอังกฤษภาษาไทย ทีนี้ถ้าต้องการจะเปลี่ยนภาษาแล้วก็บอก add language เสร็จแล้วเราก็เสิร์ชภาษาที่เราต้องการ อืม ยกตัวอย่างภาษาอะไรดีล่ะ สมมติเราชอบภาษาเกาหลี <laughs> ปุ๊บเรากด next แล้วก็ install เนี่ยค่ะ สมมติถ้าเกิดว่าเพื่อนๆจะไม่เอาเอาภาษาไหนออกนะคะ คลิกเนี่ยค่ะ จุดสามจุด แล้วก็ไปตรง remove ภาษานั้นก็จะออกไปนะคะ เนี่ยค่ะทุกคนมันก็จะเป็นสติกเกอร์แบบนี้ หม่อมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าทำไมถึงมีสองอัน สงสัยซื้อมาเกิน <laughs> นะคะ เดี๋ยวจะให้ดูใกล้ๆ เนี่ยไทยคีย์บอร์ด ก็หาซื้อได้เลยที่ Amazon อันนี้ก็ราคาอยู่ที่ เก้า ปอนด์นะคะ สติกเกอร์ก็ซื้อสีดำอันนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ ห้า ปอนด์ เห็นไหมราคาง่ายๆแค่นี้เพื่อนๆก็สามารถที่จะติดตั้งแป้นพิมพ์ภาษาไทยให้กับคอมพิวเตอร์ที่เพื่อนๆซื้อได้จากประเทศอังกฤษแล้วก็ เดี๋ยวจะให้ดู ระหว่างพูดคนนี้ก็กระโดด กระโดดดึงดึง กระโดดดึงดึง เอาเป็นว่าชื่นชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe ติดตามกันไว้นะคะ มีเรื่องอะไรหม่อมก็จะมาแชร์ให้ได้ฟังกันบ่อยๆ เรื่องเล็กเรื่องน้อย <laughs> กระจุ๋มกระจิ๋มที่แบบว่า เรื่องเล็กเรื่องน้อย ก็เอามาแชร์ <laughs> เอามาเล่าให้ฟังกันผ่าน M Family Life in ยู เค กันด้วย ขอบคุณที่ติดตามรับชมจนจบ แล้วก็ขอบคุณที่ติดตาม Subscribe ครอบครัวตัว M วันนี้ไปก่อนแล้ว บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ